วันนี้ <coughs> แม่น้อยจะตำถั่วให้กินนะคะ ตำถั่วสู่กิน ทอดปลา ปลาขี้เดิด จะตำกินตอนตำกินเที่ยง กินข้าวเที่ยง กำลังจะทอด ทอดให้น้ำมันร้อนก่อน นี่ นี่กำลังจะทอดปลากิเดิด ให้น้ำมันร้อนก่อน ดูกระเทียมแม่น้อยสิ กระเทียมมีแต่หัวใหญ่ๆ ดูสิ พูดอะ หลายหลายอยู่บ้านน้องสาว อยู่อันจังหวัดหนองบัวลำภู น้องสาวเก็บได้เป็นห้องห้องเฮียนจ้ะ เนี่ยดูสิ มีหมดทุกอย่างบ้านน้องสาว ข่า ตะไคร้ มะกรูด มะนาว มีหมด ผักหวานก็มี ดูฟักทองนี่ นี่ มาอดมาอยากฟักทองอะไรต่ออะไร มะละกอสุก เห็นไหม นี่ เราอยู่คนเดียวมันจะไปกินหมดได้ยังไง เนี่ย แม่น้อยก็กินอยู่คนเดียว อู้ หม้อร้อนแล้ว เดี๋ยวนะคะ ทอดไฟอ่อนๆ ทอดไฟแรงไม่ดี เอาละอ่อนไป แม่น้อย ดูบักถั่ว อันนี้บักถั่วก็เอามาจากบ้านน้องสาว ไม่ได้ซื้อค่ะ ปลูกเองหมด น้องสาวเป็นอาจารย์นะ แต่เพิ่นทำไร่ทำนาทำสวน สามีก็เป็นอาจารย์ ครอบครัวแม่น้อยรับราชการ น้องสาว น้องเขย หลานเหลน หลานก็รับราชการ โอ้ นี่ตำถั่ว ทอดปลากระดี ตอนเย็นจะแกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ปลา ไม่แกงคั่วก็จะหมก หมกใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอม ใส่ข่าตะไคร้ หมกใส่ผักชีลาว หอมแดง หอมอะไร จะทำใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ ตำแค่นี้ก็พอ ใส่มะกอก มะกอกแม่น้อยก็ไม่อด เอาอยู่ในตู้เย็น นี่ดูมะกอก เห็นไหม กิน เอาใส่ช่องฟรีซไว้นี่ คุณนะ เยอะเลย โอ้ย โอ้ นี่ แม่น้อยก็ทำไว้กิน นี่มะละกอสุกสองลูก นี่เดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนอยู่ ตัวเองกินไม่หมดหรอก เอามาจากสวนน้องทั้งนั้น อันให้น้องกิน มะนงมะนาวก็มีไม่อด มีแต่ลูกใหญ่ๆ อยู่สวนน้องหมด น้องก็ขายนะคะ น้องขายมะนาว ดูลูกมะนาวสวน ไม่มีเม็ดนะคะ ไร้เม็ด แต่แม่น้อยไม่ใส่มะนาวนะ ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่มะกอก บางทีก็ใส่มะขาม มะขามเอามาจากบ้านเชฟยัน เยอะเลย กินไม่หมดหรอก ปีหน้าก็ไม่หมดมะขาม ใส่มะกอก ไม่ โอ้ย ไหม้หรือเปล่า พลิกปลาก่อนนะคะ โอ้ มันยังไม่ ไม่ปิดเลย ปิด โอ้ ใส่โต๊ะมันดังเนาะ หาอะไรรองก่อน ขี้เกียจไปใส่อันตรงนั้น กระเบื้องมันจะแตก ตำใส่โต๊ะนี่แหละ ใส่แก้วแว่นตาไปไหนวะ กลัวน้ำมันนะพริกกระเด็นใส่ตา โอ้ย ดัง พริกป่าอยู่ตรงนี้ ไปตำใส่กระเบื้องมันสูงไป แม่น้อยปวดแขน อันนี้ ตำใส่โต๊ะ <laughs> เป็นดังหน่อยนะ ต้องตำแหลกๆบักถั่วถึงอร่อย โอ้ยหนวกหูเนาะ กระเด็นใส่ปาก ต้มไข่อีกไหมเนี่ยฮะ พอแล้วแหลกแล้ว โอ้ ลืม มะเขือเทศตั้งแต่ หลังไปกกอก ไปอยู่กกอก9 วันกลับมายังกินได้อยู่ไว้ตู้เย็น นี่มะกอกตั้งแต่ปีที่แล้วแม่น้อยใส่ตู้เย็นช่องฟิตไว้มีเยอะมะกอก ใส่มะเขือหน่อยมะเขือ เก็บบนหน้าบ้าน ยังมีเยอะอยู่ กินกับก็ได้กับตำถั่ว แล้วจะไปตำกินกับใครเนี่ยคิดดูเอาแม่น้อย กินก็ไม่มีเพื่อน หุงข้าวก็ ไม่หมด ไอ้ ข้าวเหนียวก็นึ่งเพราะเอาไปใส่บาตร ก็เดือดร้อนข้างนอก ข้าวสวยก็หุงเมื่อคืนนี้ อันนี้แกงเผ็ดใส่ไก่ก็อร่อยเด้ฟักทองเนาะมันดี อุ้ยหัวกระเทียม กระเทียมบ้านนะไม่ใช่กระเทียมอ่ะ อันนี้นะทำบ้านๆ เดี๋ยวเอาปลาก่อนกลัวมันไหม้ ให้มันกรอบสักหน่อย เขาบอกว่ากระเทียมบ้านนะไม่ใช่กระเทียมบ่แม่นกระเทียมผูเบิ่งหัวมันดูจะเป็นไงพวกนี้ น้ำไหล ดู ดองไว้ก็มีนะ ลกออกมาหัวหน่อยมันน้องสาวดองไว้ เต็มอยู่ ทอดปลากรอบๆอร่อยอร่อย ตำส้มตำแม่น้อย ใส่ น้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ ส้มตำไม่ใส่มาก ใส่นิดเดียว อันนี้ผงชูรส โอ้พอแล้วเดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวนะคะเอาปลาออกก่อนโอ้ my god เมื่อวานแม่น้อยเอาคนละครึ่งไปรูดเอาไข่เนาะได้สองแพ็คสองแผง แผงละ115 บาท ซื้อมาว่าก็ไว้ใส่บงใส่บาตรเนาะ กินก็กินไม่หวานไม่ไหวหรอกคนเดียว ยังไม่หมดเลยคนละครึ่งแม่น้อย งวดก่อนเขาให้มา แม่น้อยใช้ไม่หมดเหลือตั้ง1,000แต่วันนี้ให้น้อยเหลืออยู่ประมาณ600เดี๋ยวนี้600 บาท เพราะมันไม่ค่อยได้ใช้คนเดียว อันนี้ก็มะเขือ จะต้มปลาร้าก็ไม่ได้ต้ม ไม่มีเวลาต้ม เนี่ยปลาร้าก็เยอะ นี่เอาใส่กระปุกไว้อยู่ในปุ่นก็มี แบบปลาร้า ปลาซิวแก้วก็มีอันนี้ตักมาไว้ใส่กิน ใส่นิดเดียว เดี๋ยวแม่น้อยมีปลาร้าอยู่นู่นเลย ปลาร้า วันนี้จะกินต่อนให้ดูนะ <laughs> ทำใส่ อันนี้ไว้สำหรับไว้ทำกินใส่กระปุกใหญ่ไว้ บ้านลูกสาวเยอะปลาร้า บอกเขาขายปลาร้า ไปเอาปลาร้าที่ตักไว้เป็นตอนนะใส่ ว่าจะไปขึ้นบ้านใหม่เชฟยันได้นี่วันที่ 27 แต่ไปล่วงหน้าวันที่ 26 เขาทำ 27 แม่น้อยจะไปล่วงหน้าวันที่ 26 ไปให้กำลังใจกัน เดี๋ยวจะชวนคุณมานาสตอรี่ไปด้วย ไปเป็นเพื่อนกัน ให้แกมาอุดร เดี๋ยวโทรหาแก เมื่อกี้เมื่อเช้าก็คุยกันแล้วกับคุณมานา เติมน้ำมันให้แกเอาไปกลับ อร่อย ไม่ต้องใส่จาน ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย ตำถั่วใส่มะกอกมันเข้ากันเนาะ ต้มไข่สักหน่อยอร่อยเด่น แต่กินเยอะไป แม่น้อยบ่ชอบแช่ ตำเสร็จแล้วต้องล้าง ทุกอย่างทำเสร็จล้างไว้เลย นี่ทอดปลาดูสิ กินคนเดียว ถ้าทอดไข่อีกมันก็จะเยอะไปเนาะ เอ๊ะ มะละกอมันสุกไหมนี่ นี่ดูดูนี่ เดี๋ยวดู ถ้าสุกก็จะปาดกิน อุ้ย พอดีเลย นี่เห็นไหม อุ้ย สุดยอด สุดยอด อุ้ย เม็ดนิดเดียว เอาเม็ดมันไว้หว่านใส่หน้าบ้าน ข้างบ้านก็ขึ้นเนี่ย กำลังจะเป็นลูกอีก แต่อยู่นี่ดินมันไม่มี ที่มันน้อย นี่พอปลูกต้นไม้นิดๆ หน่อยๆ โอ้ย 7 นาทีแล้ว แม่น้อยจะขอลงก่อนนะ ถ้านานไปมันหลุด นี่เห็นไหมมะละกอ งั้นแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ